สวัสดีครับผม อยู่ผมช่างยินอีกเก่าครับ สวนมะพร้าวน้ำหอมช่างยินยามมื้อแลงครับมื้อนี้ สิพามาทำความสะอาดสวนครับมื้อนี้ กับสวนมะพร้าวอินออโต้ซาวด์ 2 ปี 2 ปี 6 เดือนแล้วครับ 2 ปี 6 เดือนแล้ว พามาทำความสะอาดสวนครับมื้อนี้ ก่อนทำก็จะเป็นอย่างนี้ อีกหกแน่หน่อยครับ <laughs> หก ผมก็วัยรุ่นดูไบเขาแล้วครับ นี่ไกลใบบ่ได้ ดูใบครับ ดูใบ 2 ปี 6 เดือนครับ กับสวนมะพร้าวช่างอิน อินออโต้ซาวด์ครับ บ่ได้อัปเดตมาเดือนกว่าๆแล้วครับ จะมีบางต้นที่ให้ผลโอเคอยู่ครับ สวนมะพร้าวน้ำหอมอินออโต้ซาวด์กับช่องรายการชีวิตติดสวนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube ชีวิตติดสวนนี่เลยครับพี่น้อง ตอนซ้อนน้ำช่างยินบ่ โอ้ย เนาะ เพิ่นว่าตัว ปีใหม่คือสิได้พ้อกันอยู่ดอกครับ กับเกษตรเรียนรู้ใหม่ครับ ผมบ่ได้มีประสบการณ์หยัง ไผมีประสบการณ์เรื่องมะพร้าวก็แชร์กันแหน่เด้อครับเด้อ ชีวิตติดสวนครับ กับช่างยินครับ โอ้ย ความสุขอยู่ที่ความพอใจครับ แต่ไม่ใช่พอเพียง ผมยังบ่รวย ผมพอเพียง เพียงพอบ่ได้หรอกครับ ผมยังหาเช้ากินค่ำอยู่ โอ้ ครับ กำลังแตก ครับ โอ้โห ชีวิตเรา จะมีความสุขก็มีความสุขก็อยู่ตรงนี้แหละครับ บวกกับครอบครัวอีกนิดหน่อย แต่ครอบครัวเข้าใจชีวิตก็มีความสุขได้ แต่ที่ไหนได้นั้นห้ามหยุดครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ สักมื้อหนึ่งต้องเป็นมื้อของเฮาครับ เดี๋ยวช่างยินสิไปตัดหญ้าครับบาดนี้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนทำความสะอาดสวนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง สวนมะพร้าวน้ำหอมอินออโต้ซาวด์ครับ ในพื้นที่ 3 ไร่ พืชเศรษฐกิจสามอย่างครับ เอ้ย สาม สาม บ่แม่นสอง <laughs> สามอย่างครับ มะพร้าว ฝรั่งนะครับ กิมจู แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ของเราครับ พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ๆ วัยรุ่นดูไบ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่องชีวิตติดสวนกับสวนมะพร้าวน้ำหอมช่างยินครับ ขอบคุณครับ